ผมเครื่องยนต์ก็ไม่ได้ดีกว่าณัฐวุฒิไปเท่าไหร่ เจอละอองฝนช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมา ก็ทยอยเป็นหวัด แล้วก็หนักขึ้นหนักขึ้นหน่อย แต่ว่าก็เป็นอย่างนี้ทุกครั้งก่อนมีเรื่อง แล้วก็มีเรื่องก็จะหายทุกที ผมจึงเรียนกับพี่น้องทั้งหลายว่า คือเวลานี้เนี่ยนะครับ พรรคประชาธิปัตย์เองนั้น คือพูดได้ง่ายว่า มีความสับสนในชีวิต ที่ประกาศท้าทั้ง 73 พรรค ท้าทั้งพรรคเพื่อไทยว่าขนมาทั้งพรรค ต่อสู้กับอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเพียงแค่คนเดียว ผมเรียนกับพี่น้องว่า คือเนื่องจากว่าการที่พรรคประชาธิปัตย์บอยคอตการเลือกตั้ง ไปสมคบ กับกปปส.สุเทพเทือกสุบรรณและเครือข่ายอมาตยาทั้งหลายนั้น พูดได้ง่ายว่าเป็นการร่วมกันมากันตั้งแต่ต้น แต่ยิ่งเดินก็ยิ่งผิดพลาด ปัญหาในพรรคก็มากมาย เพราะสมาชิกพรรคคนที่เคยเป็นสส ก็อยากจะเป็นสส ดังนั้นนี่นะครับ การที่เสนอว่า วันที่ 22 ที่กกต.นัดประชุมกันนั้นเนี่ย ให้มีการถ่ายทอดโทรทัศน์ แล้วอภิสิทธิ์ก็จะไปพูดอธิบายความ คือปัญหาทั้งปวงเนี่ยนะครับอภิสิทธิ์ไม่จำเป็นต้องพูดให้คนอื่นฟัง คุณไปคุยกับสุเทพ2 ต่อ 2ไป ปัญหาของประเทศอยู่ที่คุณสองคนเนี่ยนะ และอย่ามาเที่ยวท้า ไม่มีใครกลัวใครหรอกครับ ในเรื่องการดีเบตกัน ณัฐวุฒิพวกเราก็ท้ากันหลายรอบว่าอภิสิทธิ์กับสุเทพผมกับณัฐวุฒิและอย่างเนี้ยถ่ายทอดโทรทัศน์เอา แล้วก็ดูกันสิว่าประชาชนนั้นจะตัดสินใจกันอย่างไร แต่วิธีการนี่นะครับว่าวันที่ 22 อภิสิทธิ์จะมีความสำคัญมากกว่าพรรคการเมือง 73 พรรค ไม่จริงครับ 73 พรรคเขามีความสำคัญกว่าอภิสิทธิ์และพรรคประชาธิปัตย์เพราะเขารับผิดชอบต่อประชาชนที่จ่ายภาษีอากรและเป็นเงินกองทุนพัฒนาพรรคการเมืองแล้วจึงส่งลงรับสมัครรับเลือกตั้ง เมื่อพรรคประชาธิปัตย์ทำตัวเป็นส่วนเกิน ของระบอบประชาธิปไตยเนี่ย พรรคประชาธิปัตย์จึงอยู่ในสภาพที่ไร้ค่า ไม่มีคุณค่าคุณไม่ลงก็ไม่ลงนะครับไม่มีใครง้อคุณ ถ้าประเทศไทยขาดพรรคประชาธิปัตย์พรรคเดียวก็ยังเดินหน้าต่อไปได้ไม่มีปัญหาอะไร และถ้าพรรคประชาธิปัตย์ คิดว่าตัวเองจะร่วมกับกปปส.ขัดขวางการเลือกตั้งครั้งต่อไป ก็ขอให้ ทำหน้าที่ขัดขวางต่อไป ก็อยู่กันสภาพอย่างนี้แหละครับ ลองดูสิครับว่าใครจะอึดกว่ากัน เพราะว่า ท้ายที่สุดประชาชนเขาก็อดทนไม่ได้ แล้วก็พรรคประชาธิปัตย์เองก็ใช้วิธี เรื่องการยื่นถอนประกันผมกับณัฐวุฒิ วันนี้นิพิฏฐ์อินทรสมบัติ ก็พยายามมาพูดชี้นำ ให้ศาลถอนประกัน เพราะที่นายสาธิตปิตุเตชะเนี่ยนะครับรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย ไปยื่นถอนประกันกรณีการประชุมนปช.ที่โคราช 23 กุมภาพันธ์ โดยระบุว่าผมทั้งสองคนขึ้นเวทีปราศัย ยั่วยุให้นปช.แต่ละจังหวัดเตรียมอาวุธ และกำลังคนเพื่อต้านกลุ่มกปปส.มันเป็นความเท็จ 100% เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ผมเองก็มอบหมายกับทนายความ ไปดำเนินคดีกับสาธิตปิตุเตชะ ในข้อหาเนี่ยนะครับ แจ้งความอันเป็นเท็จ ฟ้องอันเป็นเท็จต่อศาลอาญา เพราะว่าไม่มีข้อความใด ที่ผมกับณัฐวุฒิ อยู่ดีๆจะประกาศให้กับพี่น้อง ว่าไปเตรียมระดมอาวุธมา คนโง่ที่สุดในประเทศเขายังไม่กล้าประกาศ แต่พรรคประชาธิปัตย์และกปปส.และเครือข่ายอำมาตย์นั้น เขาคิดว่าถ้าขังผมไว้ทั้งสองคนนั้น หมายความว่านปช.จะขับเคลื่อนไม่ได้ เพื่อไทยจะขับเคลื่อนไม่ได้ ซึ่งก็ไม่ได้เป็นความจริงอีกนั่นแหละ และมีหนำซ้ำผู้ต้องหาที่ตกเป็นจำเลยคดียึดสนามบินสุวรรณภูมิ ซึ่งมีเงื่อนไขการประกันตัวเช่นเดียวกัน คนที่ไปยึดสนามบินถูกคดีก่อการร้ายสากล ยึดทำเนียบเจอก็หากบฏ วันนี้บางคนยังไปยึดกระทรวงมหาดไทย ยึดหน่วยงานราชการอื่นๆไม่มีใครถูกถอนประกันเลยแม้แต่เพียงคนเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ การมาพูดชี้นำกับศาล ระบุเลยว่าจะต้องถูกถอนการประกัน 100% นั้น คือพวกนี้ถนัดที่จะมาชกกับคนที่ถูกมัดมือมัดเท้า คือลำพังเนี่ยนะครับมีมือมีปากมีเท้าเหมือนกันนั้นมันสู้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นคิดว่าจะไปขังผมสองคน แล้วก็คิดว่าจะสู้ได้ ยังไงคุณก็สู้พวกผมไม่ได้อยู่ดีแหละผมจะเตือนไว้ก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ การที่จะใส่ความ ใดๆนั้น คือเนื่องจากว่ากระบวนการเวลานี้ หลายคนวิตกกังวลเพราะเอาแน่อะไรไม่ได้ แต่ผมเรียนกับพี่น้องอย่างหนึ่งว่า สิ่งที่พรรคประชาธิปัตย์ดำเนินการทั้งหมดนั้น ดูเสมือนหนึ่งว่าจะรู้ผลล่วงหน้า ว่าจะต้องถูกถอนการประกันแน่นอน เช่นเดียวกันกับเคยที่รู้ก่อนในคดียุบพรรคพลังประชาชนชาติไทยมัชฌิมา รวมกระทั่งแม้กระทั่งว่าเรื่องอื่นๆที่ร้องไปยังศาลรัฐธรรมนูญเช่นการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่มาของสว เรื่องของ2 จุดล้านล้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับพวกนี้จึงสำแดงกันอย่างเต็มที่ แต่ให้พี่น้องสบายใจได้ว่า พวกผมเองนั้น จะต่อสู้ด้วยสติปัญญาอย่างครบถ้วน และท้ายที่สุดเนี่ยนะครับ พี่น้องคงจะได้แลเห็นกันว่า เราจะดำเนินการต่อสู้กันอย่างไร เพราะคำร้องของสาธิตปิตุเตชะนั้น เป็นความเท็จ 100% และเขาเองก็ตกเนี่ยนะครับเป็นจำเลยคดีที่ผมฟ้องหมิ่นประมาทคาอยู่ด้วย ผมเรียนกับพี่น้องว่า จะอย่างไรก็ตามนั้น เราต้องรู้ความจริงว่าเครือข่ายอมาตยานั้น มันอยู่ไปทั่ว และมันจะกระทำ นะครับโดยที่ไม่ได้มีความละอายใจ ดังนั้นเนี่ยนะครับ ผมเรียนกับพี่น้องว่าทางนปช.เราก็ประชุมร่วมกันมา2 วัน 3 วันติดต่อกัน นะครับออกแบบมาตรการอะไรกันต่างๆนั้น และจะได้อธิบายให้กับพี่น้องได้ฟังกันตามลำดับ ประเด็นต่อมาเนี่ยนะครับ พรรคประชาธิปัตย์ บอกว่า ทางนปช.นะครับอย่าได้ดึงให้ยุติการดึงพลเอกเปรมมาคลุกฝุ่นทางการเมือง โดยให้โฆษกพรรคออกมาแถลงไอ้ปลาบูเนี่ย ข้อเท็จจริงก็คือว่า นปช.ไม่เคยดึงพลเอกเปรม ลงมาคลุกฝุ่นยุ่งเกี่ยวกับการเมือง แต่คนที่ไปดึงพลเอกเปรมติณสูลานนท์มานั้น คือพลเอกสายหยุดเกิดผล นะครับคือปราโมทนาครทัพ บรรเจิดสิงหเนติ อมรจันทร์สมบูรณ์ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับรวมกระทั่งอดีตผู้บัญชาการเหล่าทัพคนอื่นๆอยู่ดีๆเนี่ยนะครับทำหนังสือไปยังพลเอกเปรม และกระทำการบังอาจ ว่าให้พลเอกเปรมเรียกศาล เรียกทหาร เรียกผู้นำทางสังคม เสร็จแล้วให้ร่างพระบรมราชโองการ ไปทูลเกล้าให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงลงพระปรมาภิไธย เท่ากับเนี่ยนะครับเป็นการบีบบังคับพระเจ้าแผ่นดิน เพราะว่าการจะประกาศ นะครับพระบรมราชโองการใดนั้น ต้องเป็นพระบรมราชวินิจฉัย ไม่ใช่ว่าร่างพระบรมราชโองการไปก่อนแล้วไปทูลเกล้าให้ในหลวงทรงลงพระประมาภิไธย คุณใช้อะไรคิดกันกลุ่มรัฐบุคคล เพราะเขาก็รู้ว่า สิ่งที่ทำมันผิดกฎหมาย และเป็นการกระทำที่ไม่บังควรอย่างยิ่ง นี่ทางกลับกันเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นซีกพวกเรา ไปนำเสนอประเด็นเหล่านี้ ก็จะถูกชี้ว่า ผิดมาตรา112แล้ว แต่นี่เป็นพลเอกสายหยุดเกิดผลและคณะ ที่ไปนำเสนอและลากพลเอกเปรมมาเกี่ยวข้อง โดยหลีกเลี่ยงตำแหน่งประธานองคมนตรี ซึ่งรัฐธรรมนูญบังคับว่าห้ามฝักใฝ่การเมือง เลยไปเอาพลเอกเปรมฐานะรัฐบุรุษ เราเองก็เตือนไปยังพลเอกเปรมว่า เวลานี้พลเอกเปรมไม่ได้มีอำนาจใดๆที่จะเรียกศาลทหารผู้นำทางสังคมอะไรเนี่ย ก็ล้วนแต่เป็นรายชื่อนายกเถื่อนที่ณัฐวุฒิบอกนี่แหละมาปรึกษาหารือแล้วร่างพระบรมราชโองการ แล้วนำความไปทูลเกล้าให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงลงพระปรมาภิไธย คนที่สติดีๆเนี่ยนะครับอยู่ในสังคมเนี่ย เห็นว่าข้อเสนอดังกล่าวนั้น มันควรหรือไม่ เป็นการละเมิดพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์หรือไม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ประเด็นนี้เราไม่เคยดึงพลเอกเปรมมาคลุกฝุ่นทางการเมือง ถ้าพลเอกเปรมไม่ลงมาคลุกฝุ่นทางการเมือง พลเอกเปรมก็อยู่บนหิ้ง ไม่มีคนเสื้อแดงคนไหน เขาจะไปยุ่งกับพลเอกเปรม ยกเว้นพลเอกเปรมมายุ่งกับประชาชนเสีย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับพลเอกเปรมต้องแถลงให้ชัดเจน ว่าที่พลเอกสายหยุดเกิดผล และคณะ ที่ไปดึงเอาพลเอกเปรมให้เป็นองค์รัฐาธิปัตย์ใหม่นั้น คือพูดง่ายๆว่า พอเสนอชื่อสุเทพนี่นะครับ คนยี้กันทั้งเมือง ยิ่งกว่าปลากระป๋องเน่า พอสุเทพสถาปนาเป็นองค์รัฐาธิปัตย์นั้น ประชาชนเนี่ยนะครับตกใจกันทั้งประเทศ เพราะว่าองค์รัฐาธิปัตย์นี่นะครับก็เห็นปรากฏชัด ว่าแต่งตั้งใครก็ได้ ในองค์กรอิสระในหน่วยงานราชการ ดำเนินการทุกอย่างได้ทั้งหมด แต่ว่าเมื่อตัวเองประกาศเป็นองค์รัฐาธิปัตย์แล้ว สังคมได้ต่อต้าน กลุ่มนักวิชาการต่างๆแม้บางคนยืนตรงข้ามกับพวกเรา ก็ได้แสดงการต่อต้าน สุเทพก็ต้องกลับหลังหัน ท้ายที่สุดเนี่ยนะครับก็ใช้บริการกลุ่มรัฐบุคคลนี่แหละ ไปหาพลเอกเปรมติณสูลานนท์ คือไปลากพลเอกเปรมมาลงหลุมด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เราเองนั้น ไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับพลเอกเปรมติณสูลานนท์ ถ้าพลเอกเปรมอยู่บนหิ้ง ก็ควรจะอยู่บนหิ้ง แต่ถ้าพลเอกเปรมลงมา ในปลักเนี่ยนะครับ พลเอกเปรมก็ต้องเจอโคลน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับพลเอกเปรมต้องปฏิเสธพลเอกสายหยุดเกิดผล ว่าตัวเองไม่มีอำนาจหน้าที่ใดๆทั้งสิ้น และพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยนะครับ ถ้าไม่อยากให้พลเอกเปรมมาเกี่ยวข้อง ก็ช่วยไปบอกพลเอกเปรมว่าอย่าไปทำตาม ที่พลเอกสายหยุดเขาเรียกร้องในฐานะกลุ่มรัฐบุคคล ซึ่งก็แปลว่าบุคคลในรัฐสับสนตัวเองกันทั้งนั้นเนี่ยนะ ผมเรียนกับพี่น้องว่า ทั้งหมดนั้นเดี๋ยวโทรศัพท์ไปโทรที่อื่นก่อนนะ ผมเรียนกับพี่น้องนะครับว่า เหตุการณ์อย่างนี้ มันกำลังที่จะนำไปสู่อะไรครับ เขารู้ว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนั้น ไม่สามารถ ที่จะเล่นงานครม.ทั้งคณะได้ ในกรณีการโยกย้ายนายถวิลเปลี่ยนสี ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าทุเรศที่สุดว่าการย้ายข้าราชการคนหนึ่ง โดยอาศัยพระราชบัญญัติบริหารราชการแผ่นดินนั้น มันต้องเป็นเหตุให้ครม.ต้องสิ้นสภาพไปทั้งคณะ แต่ปรากฏว่า ไอ้สวที่ยื่นไปลืมนึกไปว่า ในกรณีของถวิลเปลี่ยนสีเนี่ยนะครับ ที่ถูกวินิจฉัยสภาพที่สวนทาง ต่อการบริหารประเทศและทุกนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับ ก็ย้ายข้าราชการกันทั้งนั้นแหละครับ แต่สำหรับยิ่งลักษณ์ชินวัตรนั้นเป็นกรณีพิเศษ แต่เวลานี้ทำไมเนี่ยนะครับ ทำไมสุเทพต้องประกาศเป็นองค์รัฐาธิปัตย์ ทำไมพวกทหารแก่ทั้งหลายนักวิชาการแก่ทั้งหลาย ต้องไปเรียกร้องหาพลเอกเปรม เพราะเขารู้ว่า ถ้าศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยลงดาบนายกรัฐมนตรี และคณะรัฐมนตรีทั้งคณะนั้น จะโดนเฉพาะครม.ยิ่งลักษณ์หนึ่งเท่านั้นปูหนึ่งเท่านั้น เพราะว่าในเรื่องของถวิลเปลี่ยนสีนั้นทำในสมัยปูหนึ่ง ปูสองปูสามปูสี่ปูห้า ไม่ได้เกี่ยวข้องเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าจะเล่นงานก็ได้เฉพาะครม.ปูหนึ่ง ก็ยังเหลืออีกสี่ปู เพราะฉะนั้นสูญญากาศจึงเกิดขึ้นไม่ได้ นะครับต่อมาปปช.ก็เช่นเดียวกัน ถามว่ามาตรการจำนำข้าวเนี่ยนะครับ ปูห้าไปเกี่ยวอะไรด้วย เพราะว่านี่เป็นมาตรการเนี่ยครับลำดับความไปแล้ว เอายังไงก็ไม่จบ ดังนั้นเนี่ยนะครับ ท้ายที่สุดเนี่ยนะครับก็ทหารแก่ทั้งหลายก็ต้องพึ่งพลเอกเปรมติณสูลานนท์ และพลเอกเปรมปกติก็อยู่สุขสบายอยู่แล้วนะ พวกเรานี่แทบไม่เอ่ยชื่อกันมานานแล้ว ต่างคนต่างอยู่นานาสังวาสภาษาพระ ไปนานแล้ว แต่พอพลเอกสายหยุดลากพลเอกเปรมลงมาเนี่ย พลเอกเปรมนั้นก็ต้องคลุกฝุ่นโดยปริยาย ผมเรียนกับพี่น้องว่า ดังนั้นเวลานี้พวกนี้ก็ชั่งน้ำหนักกันอย่างรุนแรงว่า จะเอาอย่างไรกันแน่ ศาลรัฐธรรมนูญก็เอาหมดไม่ได้ จะมาพิพากษาเนี่ยครับคล้องไป ปู2ปู3ปู4ปู5เขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เลย หรือมาตรการจำนำข้าวครม.ที่เข้ามาทีหลังนั้นก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วยเลยนั้น ทำอย่างไรก็ทำไม่หมดแปลความว่าฆ่าอย่างไร ยิ่งลักษณ์ก็ไม่ตายครม.ยิ่งลักษณ์ก็ยังอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ วันนี้คนที่ร่างรัฐธรรมนูญนั้น มันร่างเพื่อกันนายกทักษิณ พวกนายกทักษิณ มันลืมไปว่า กันตัวมันด้วย เวลานี้เนี่ยนะครับอำมาตย์ติดลมของอำมาตย์เองนะครับไม่มีใครเข้าไปทำให้อำมาตย์ติดลม เพราะพวกนี้เอารัฐธรรมนูญปี 40 มาเป็นตัวตั้ง ในการร่างรัฐธรรมนูญปี 50 บางคนที่เคยร่างรัฐธรรมนูญปี 40 ก็มาร่วมร่างรัฐธรรมนูญปี 50 พยายามเนี่ยนะครับหาช่องว่างอุดรูรั่วทุกอย่าง อุดไปอุดมาเนี่ยนะครับก็มาอุดตัวเองด้วย เพราะฉะนั้นผมยังเรียนกับพี่น้องว่า ให้พี่น้องเนี่ยนะครับได้สบายใจ แต่เราก็ต้องรู้ว่ามันไม่จบ เมื่อเขาตัดสินใจที่จะต้องพิฆาต เขาก็ต้องทำจนได้ เวลานี้เนี่ยครับทำได้อย่างเดียว คือการรัฐประหาร โดยกองทัพ ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่า ทหารจะกล้าทำรัฐประหารหรือไม่ เพราะว่าถ้ารัฐประหารนั้น จะถูกต่อต้านทั้งในประเทศ และนอกประเทศ พูดง่ายๆว่าโลกจะแอนตี้ประเทศไทย และยิ่งปราบปรามประชาชน ก็จะลากให้กองกำลังของสหประชาชาติ เขาต้องมายุติความรุนแรง ดังนั้นนี่นะครับแค่สู้กับคนในชาตินั้น ก็เหนื่อยแล้ว และก็ต้องสู้กับบรรดามิตรประเทศต่างๆนั้น ก็เป็นเรื่องที่หนักหนา ดังนั้นเนี่ยนะครับ ฝ่ายเครือข่ายอำมาตย์เขาก็ไม่รู้ว่าจะเดินกันยังไง ทำทุกทาง นะครับ คือหมายความว่าเหมือนฆ่า หนุมานเนี่ยนะครับ พอหนุมานเจอลมก็ฟื้นมาทุกทีเพราะเป็นลูกพระพาย ยิ่งลักษณ์ก็เหมือนหนุมานเนี่ยทำยังไงก็ไม่ตาย เพราะว่าท้ายที่สุดเนี่ยนะครับ เครือข่ายอำมาตย์นั้นได้เร่งรีบ เพราะต้องการเนี่ยนะครับ เอาตามเวลาที่ตัวเองต้องการ หลายเรื่องนะครับจึงมีอาการผลีผลาม คิดว่าจะเรียบร้อย แต่เขาก็ลืมคิดไป บางกรณีเนี่ยนะครับมีการกล่าวอ้างว่า ในรัฐบาลรักษาการเนี่ย ถ้าเล่นงานนายกแล้วเนี่ยครม.จะรักษาการไม่ได้ ก็เพิ่งรักษาการเนี่ยนะครับตอนยุคพลังประชาชนชาติไทยมัชฌิมา นายชวรัตน์ชาญวีรกุล รักษาการเนี่ยนะครับนายกรัฐมนตรี ทั้งที่นายกรัฐมนตรีพ้นจากตำแหน่งไป ถ้าบอกว่านายกไปคนเดียวต้องพ้นทั้งคณะ ชุดรักษาการเนี่ยครับรองยังรักษาการได้ คือมันเขียนล็อกตัวเองเอาไว้ทั้งหมด แนวทางประเพณีปฏิบัติก็เปลี่ยนแปลงไปจากนี้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ผมเรียนกับพี่น้องว่าอย่างไรก็ตามนั้นเรายังสู้กันอีกหลายหลายยกไม่มีวันจะจบลงง่ายๆนายอภิสิทธิ์เนี่ยนะครับ ก็ยังเป็นแผ่นเสียงความจริงก็เป็นซีดีตกร่องไปแล้ว ยุคนี้แผ่นเสียงหายาก บอกว่านายกทักษิณหวังนิรโทษกรรม นะครับเพื่อที่ขอเงินคืน 46,000 ล้าน ผมเรียนไปยัง นายอภิสิทธิ์ว่า ความจริงก็เรียนก็ไม่ถูกอยากจะบอกกับนายอภิสิทธิ์ว่า ไอ้ที่คุณพูดน่ะ มันคือแก่นความรู้สึก อภิสิทธิ์ถึงขนาดท้าเลยว่า นะครับโดยให้ชวนนท์มาท้าว่า ให้นายกทักษิณสกายมาดีเบตกัน แต่ผมเรียนกับพี่น้องว่า พันตำรวจโททักษิณ แม้ว่าเขารู้ว่าเขาไม่ได้รับความยุติธรรม ในคดียึดทรัพย์ก็ตาม รวมกระทั่งการซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ ตั้งแต่ปี 2518 เป็นต้นมานั้น ไม่มีการจ่ายภาษี แต่อภิสิทธิ์ก็พยายามอธิบาย ว่าการซื้อขายหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ของพันตำรวจโททักษิณนั้นต้องจ่ายภาษี ถามคนในพรรคประชาธิปัตย์ที่เป็นนักเล่นหุ้นทั้งหลายเนี่ย ถามไอ้วอลเปเปอร์ก็ได้เอา ว่า ในการซื้อขายหุ้นในตลาดหลักทรัพย์นั้น ตั้งแต่ปี 2518 เป็นต้นมานั้นมีการจ่ายภาษีหรือไม่ เมื่อเขาไม่จ่ายกันมาตั้งแต่ปี 18 ทุกคนไม่จ่าย แต่พรรคประชาธิปัตย์บอกว่าทักษิณต้องจ่ายเป็นรายเดียวของประเทศ และเขาจะไปเก็บเนี่ยครับภาษีจากนายกทักษิณได้ไง ผมเคยอุปมาอุปไมยว่าเหมือนคนไปดูฟรีคอนเสิร์ต แต่พอนายกทักษิณจะไปดูด้วยบอกว่านายกทักษิณต้องไปซื้อตั๋ว ก็มันไม่มีตั๋วขายอ่ะมันฟรีคอนเสิร์ต ชั้นใดก็ชั้นนั้นนะครับกรณีการ ขายหุ้น ที่อภิสิทธิ์และสุเทพหยิบยกขึ้นมานั้น ก็เป็นการใส่ความ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเรื่อง 46,000 ล้านไม่เคยได้ยินว่า นายกทักษิณจะเรียกร้องขอเงินคืน เพราะพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยนะครับดูเหมือนจะเสียดายเงินจำนวนนี้มากเหลือเกิน ชอบจริงเนี่ยนะครับเงินเพื่อนเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ในท่ามกลางความสับสนของพรรคประชาธิปัตย์ เขาจึงจำเป็นคิดว่าอภิสิทธิ์ที่พูดเก่ง พูดชนะใครทุกคนจึงต่อให้มาทั้งพรรคสกาย นะครับให้นายกทักษิณมาดีเบตโดยสการสกายผ่าน ผมเรียนกับพี่น้องว่า เราไม่จำเป็นอะไรที่จะไปส่งสนใจกับอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ เพราะเขาเองเนี่ยนะครับเนื่องจากว่า ในสายตาของประชาชนนั้นเขายิ่งตกต่ำถ้าเขากลับมายังในสนามการเลือกตั้ง ถ้ามันเกิดมีขึ้นมา พรรคประชาธิปัตย์ ไม่มีทางอื่นนอกจากแพ้การเลือกตั้ง เพราะฉะนั้นผมยังเรียนกับพี่น้องว่า สถานการณ์ณขนาดนี้นั้น ให้พี่น้องรอฟังสัญญาณ วันพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญ เราจะมาก่อน1 วัน และยังยืนหยัดแนวทางสันติวิธีครบถ้วนทุกประการ และพวกผมเองก็เตรียมการไว้ไปเยอะมากแล้ว ในพื้นที่ชุมนุมออกแบบวางแผนครบถ้วน ห้องน้ำห้องท่าครั้งนี้ไม่ต้องไปสูงเหมือนเดิม ทางก่อแก้วพิกุลทองเนี่ยนะครับ เอาห้องน้ำแบบติดดินละมีวิธี ห้องอาบน้ำอะไรครบถ้วน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราก็ไปเซอร์เวย์ออกแบบ ไว้พร้อมทุกประการ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ อย่าให้พี่น้องว่าเราได้เตรียมพร้อมกันเอาไว้ ซึ่งผมเชื่อว่า ช่วงห่วงเวลา10หลัง18อีกไม่นาน คงจะมีการอ่านคำวินิจฉัย แต่ถ้าว่าที่ผมบอกว่าเอาได้ไม่หมดนั้น ผมไม่แน่ใจว่าจะเขียนคล้อง จนกระทั่งภู2ภู3ภู4ภู5จะต้องโดนด้วยหรือไม่ ทั้งที่เขาไม่เกี่ยวข้องอะไรเลย เหมือนกับว่าครม.ชุดนี้บอกรู้ล่วงหน้าว่าตัวเองจะมาเป็นคณะรัฐมนตรีไม่ได้ห้ามขณะที่ตัวเองยังไม่ได้เป็น คือมันไม่มีทางอื่นนอกจากให้เหตุผลเนี่ย เพราะฉะนั้นผมเรียนกับพี่น้องว่า ในการตัดสินเรื่องนี้นั้น ตอนแรกนี่นะครับกระเฮี้ยนกระหือรือ ผู้ร้องเนี่ยนะครับไพบูลย์นิติตะวันเสนอช่องเลย ให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยประเด็นนายกม.7 ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ พอไปเดินไปสักพักก็ถึงบางอ้อว่า มันไม่ใช่ไอ้นี่มันก็แค่ครม.ปูหนึ่ง ปูสองปูสามปูสี่ปูห้า ยังอยู่ครบ จำนำข้าวก็เอาไม่หมด เล่นงานสสสว เล่นงานชุดนั้น308คน แถวหนึ่งแถวสองเนี่ยนะครับ ที่เป็นไทยรักไทยเดิมยังอยู่เพียบ ก็สลับเข้าไปแทนที่ต่อ เห็นไหมครับเอาผู้แทนหมดก็มีตัวแทน ก็ถูกยุบตั้งแต่ไทยรักไทย พลังประชาชน และตอนนี้เนี่ยครับทั้งไทยรักไทยและพลังประชาชน พ้นโทษแบนทางการเมืองมาหมดแล้ว ถ้าจะเอาพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับ308ก็ยังเหลือเนี่ยนะครับทั้งไทยรักไทย ทั้งพลังประชาชนยังอยู่ครบถ้วนเหมือนเดิม คือจะไปซ้ายก็ไม่ได้ ไปขวาก็ไม่ได้ เล่นงานนายกยิ่งลักษณ์เอาถ้าครม.เหลือก็รักษากัน มันไม่มีทางจะไปแล้วจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยครับทางออกของพวกนี้คือต้องขังผมกับณัฐวุฒิเอาไว้ แต่ผมเรียนกับพี่น้องนะครับว่า ให้ใจเย็นๆสบายๆสมัยก่อนเนี่ยนะครับตอนคุณธาริศ ดำเนินคดีกับผมเนี่ย บางวันเนี่ยนะครับเขาไปยื่นถอนประกัน ผมไปต่อแถวติดเลยครับคัดค้านการถอนประกัน คือเราอยู่ในชะตากรรมแบบนี้เนี่ยนะครับทุกสัปดาห์ ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่เนื่องจากว่า ขณะนี้เป็นรอยต่อที่สำคัญ เพราะเขาคิดเกมใหญ่กันว่า เขาต้องการล้มล้างระบอบประชาธิปไตย และจัดตั้งเนี่ยนะครับ บุคคลที่มาทำลายล้าง มันไม่ใช่คนกลางหรอกครับ แต่ใครที่มีสัญชาตญาณ ในการทำลายล้างฝ่ายตรงกันข้าม อย่างมีประสิทธิภาพ คนนั้นก็จะได้เป็นนายกรัฐมนตรี คนนั้นก็จะได้เป็นคณะรัฐมนตรี เป็นสมาชิกสภานิติบัญญัติ เพราะเป้าหมายของเขา เขาใช้คำว่าล้างระบอบทักษิณ แปลความกันว่าทั้งเครือข่ายพี่น้องคนเสื้อแดง รวมกระทั่งซีกทางการเมืองนั้น ที่เขาเรียกว่าในระบอบทักษิณนั้น ก็จะถูกกวาดล้างกันทั้งหมด เพราะฉะนั้นเราจึงไม่มีทางอื่นเลย นอกจากออกมาต่อสู้ และการต่อสู้ของพวกเรานั้น ให้พี่น้องมีความเชื่อมั่นว่า ในครั้งที่นัดกันครั้งหน้านั้นเนี่ย เวลานี้นะครับเตรียมถนนทั้งหมดเนี่ยนะครับ เกือบร่วม4 กิโลเมตร ถ้าล้นเลยไปมากกว่านั้นก็ว่ากันตามสภาพ แต่จะบริหารการจราจรอย่างครบถ้วน เพราะผมเชื่อว่าวันที่เรานัดหมาย เพื่อที่จะวัดกับสุเทพเทือกสุบรรณนั้น พี่น้องคนเสื้อแดงนั้นจะมาชนิดที่มืดฟ้ามัวดิน มาอย่างที่ไม่เคยมาก่อน เพราะฉะนั้นผมเรียนกับพี่น้องว่า ก็ขอให้ติดตามสถานการณ์ นะครับกันอย่างใกล้ชิด และพวกผมก็เตรียมการทุกเรื่องราว ไม่ให้ขาดตกบกพร่อง ในการที่จะต่อสู้ ที่กำลังจะเกิดขึ้น นะครับวันนี้ก็ต้องขออภัยพี่น้องว่าสภาพเสียงก็ไปไม่ได้จริงๆ <laughs> เจอณัฐวุฒิบอกเป็นหลอดลมอักเสบ ผมนี่ไอมาตลอดตั้งแต่เมื่อคืนแล้วจนกระทั่งปัจจุบันนี้ แต่เอากันเป็นว่า พรุ่งนี้เนี่ยนะครับน่าจะมีสภาพดีกว่านี้ ก่อนนอนจะมองหน้าสุเทพไว้เดี๋ยวแค้นๆมากๆมันจะหายเอง นะครับก็ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านพรุ่งนี้มาเจอถลกหนังเทือกกันต่อครับสวัสดีครับ